รถสตาร์ทติดยาก กระจกเลื่อนช้า ไฟหน้าไม่ค่อยสว่าง เคยสังเกตกันไหมคะ อาการผิดปกติเหล่านี้อาจเกิดจากสาเหตุแบตเตอรี่เสื่อมได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เซลแพรจาก HONDA MASUK นะคะ โดยทั่วไปแบตเตอรี่จะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ปี ขึ้นอยู่กับรุ่นและราคาของแบตเตอรี่ค่ะ และเมื่อถึงระยะเวลาที่ควรเปลี่ยนจะแสดงอาการให้เราเห็นนะคะ วันนี้แพรจะพามาสังเกตวิธีดูแบตเตอรี่เสื่อมค่ะ หนึ่ง รถสตาร์ทติดยากโดยเฉพาะตอนเช้า เนื่องจากการเก็บประจุไฟฟ้าของแบตเตอรี่นั้นเสื่อมลง และเก็บประจุไฟฟ้าได้ไม่ดีเท่าที่ควร เมื่อจอดรถทิ้งไว้เป็นระยะเวลานานจึงทำให้สตาร์ทติดยากหรือใช้เวลานานกว่าปกติ แต่สาเหตุของการสตาร์ทติดยากกว่าปกตินั้น อาจเกิดจากไดสตาร์ทหรือสาเหตุอื่นได้ค่ะ สอง ไฟหน้ารถไม่ค่อยสว่างในตอนกลางคืนค่ะ เวลาที่เราเปิดไฟหน้ารถจะมีการจ่ายกระแสไฟไปส่วนของหลอดไฟหน้า ไฟเลี้ยว รวมถึงไฟตัดหมอก หากแบตเตอรี่เสื่อมจะทำให้ไฟหน้ารถส่องสว่างน้อยลงกว่าปกติ หรือหากเปิดไฟเลี้ยว ไฟส่องสว่างหน้ารถจะกระพริบตามไฟเลี้ยว เป็นอาการแสดงให้เห็นว่าแบตเตอรี่ของเราเสื่อมควรเปลี่ยนค่ะ สาม กระจกไฟฟ้าทำงานช้าลงค่ะ กระจกไฟฟ้าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ในการทำงาน หากกระจกไฟฟ้าทำงานช้ากว่าปกติในตอนที่เรากดขึ้นหรือลง นั่นเป็นเพราะว่าแบตเตอรี่มีกำลังไฟไม่เพียงพอค่ะ สี่ ระบบ Idling Start Stop ไม่ทำงาน ระบบ Idling Start Stop เป็นระบบสตาร์ทเครื่องยนต์และดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ ซึ่งปัจจุบันมีในรถยนต์หลายรุ่น ในเวลาปกติหากเราเปิดใช้งานระบบไว้ ระบบจะทำงานในตอนที่เราติดไฟแดง โดยระบบจะดับเครื่องยนต์และสตาร์ทเครื่องยนต์โดยอัตโนมัติ แต่ถ้าหากระบบไฟจากแบตเตอรี่ไม่เพียงพอ อาจทำให้การทำงานช้าลงหรือไม่ทำงานเลยก็ได้ค่ะ ห้า ตาแมวที่แบตเตอรี่จะเป็นสีดำหรือมีความผิดปกติค่ะ ตาแมวจะมีลักษณะเป็นช่องเล็กๆบนแบตเตอรี่ ใช้สำหรับสังเกตความผิดปกติ และบอกสถานะของแบตเตอรี่ค่ะ โดยสังเกตจากสีและลักษณะตามที่ผู้ผลิตบอกไว้ รวมถึงจะมีสติกเกอร์ บอกวันเดือนปีที่ผลิตเพื่อให้เราทราบถึงอายุการใช้งานของแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ และนี่คือวิธีการสังเกตแบตเสื่อมด้วยตนเอง เพื่อนๆรู้แล้วอย่าลืมสังเกตรถตัวเองด้วยนะคะ หากต้องการเปลี่ยนแบตก็สามารถนำรถเข้ามาที่ศูนย์ HONDA อุบลพันทอง และ HONDA MASUK ของเราทั้ง ห้า สาขาได้เลยค่ะ หรือถ้าหากสนใจรถยนต์ Honda รุ่นไหน สามารถติดต่อแพรมาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ วันนี้แพรต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย